อัปเดตฝนฟ้าอากาศประจำวันที่ 4 ธันวาคม 2568 ไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ วันนี้ประเทศไทยตอนบนจะมีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้า โดยจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างและภาคตะวันออก ส่วนภาคใต้จะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้น ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวดูแลสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง และเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอก รวมทั้งระวังอันตรายจากอัคคีภัยที่อาจจะเกิดขึ้น เนื่องจากสภาพอากาศแห้ง ที่เป็นเช่นนี้เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางระลอกใหม่จากประเทศจีน ได้แผ่ลงมาปกคลุมภาคเหนือตอนบน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้แล้ว คาดว่าจะแผ่ลงมาปกคลุมภาคอื่นๆในระยะต่อไป ประกอบกับลมตะวันออกพัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออก อ่าวไทยและภาคใต้สำหรับบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามัน จะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ฝุ่นละอองในระยะนี้ภาคเหนือภาคกลางและภาคตะวันออก ยังคงมีการสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควัน อยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงมาก เนื่องจากลมที่พัดปกคลุมในบริเวณดังกล่าวมีกำลังอ่อนค่ะ อัปเดตในส่วนของฝนฟ้าอากาศล่วงหน้านะคะ ในช่วงวันที่ 5-9 ธันวาคม 68 ในช่วงวันที่ 5-9 ธันวาคม 68 ประเทศไทยตอนบนและภาคใต้ตอนบน ให้ดูแลสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง รวมทั้งระวังอันตรายจากอัคคีภัยที่อาจจะเกิดขึ้น เนื่องจากสภาพอากาศแห้ง และลมแรงตลอดช่วงค่ะ ในช่วงวันที่ 5-6 ธันวาคม 68 ประเทศไทยตอนบนและภาคใต้ตอนบน เกษตรกรบริเวณประเทศไทยตอนบน ควรเตรียมตัวป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับผลผลิตทางการเกษตร ภาคใต้ให้ระวังฝนตกหนักและฝนที่สะสม ประกอบกับหลายพื้นที่ได้ประสบภัยอุทกภัยที่เกิดขึ้นอาจจะส่งผลให้ระบบระบายน้ำยังไม่เข้าสู่ภาวะปกติ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดการระบายน้ำไม่ทันและน้ำรอระบายตามมา ชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยค่ะ มีเรดาร์ของภาคอีสานออกมานะคะ เรดาร์ภาคอีสานตรวจพบกลุ่มฝนอ่อนบริเวณอำเภอบุณฑริกสิรินธรพิบูลมังสาหารสว่างวีระวงศ์ดอนมดแดงเมืองอุบลราชธานีวารินชำราบค่ะ คลิปนี้แอดมินลาไปแล้วสวัสดีค่ะ